โอเค สวัสดีค่ะ Naaming Kotchanok ค่ะ ทุกคนคะสำหรับวันนี้คลิปนี้นะคะ น้ำอิงก็มีกล้องมาใหม่นะคะของแบรนด์ Vector Optics เป็นกล้องยิงเร็วนะคะ มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ กล้องตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า Constantin กำลังขยาย 1-8 เท่านะคะ หน้าเลนส์ 24 มิลนั่นเอง กล้องตัวนี้เนี่ยมีไฟในเส้นเล็งนะคะ เป็นเส้นเล็งที่มองได้ง่ายมาก มีทั้งยิงละเอียด แล้วก็ยิงหยาบได้นะคะ ที่น้ำอิงจับตัวนี้มารีวิวเพราะว่าน้ำอิงชอบนะคะ ชอบในความที่เขาเป็นกล้องยิงเร็ว เหมาะสำหรับปืนสายล่า ปืนลูกซองนะคะ ขนาด 556 ก็ได้นะคะ 223 ก็ได้นะคะ ทนแรงถึงขนาดนั้นเลยนะคะ วันนี้เนี่ยน้ำอิงก็เอามาติดกับปืน CZ Stainless 457 เนาะ โดยรวมนะคะ ถ้าติดบนปืนแล้วก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน รูปร่างลักษณะก็จะเป็นประมาณสั้นๆหน่อยประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มไฟ ซ้ายมือเป็นปุ่มไฟในเส้นเล็งนะคะ สามารถปรับไฟปรับระดับไฟได้นะคะ ส่วนอันบนสุดเป็นตัวปรับ up down หรือว่าปรับสูงต่ำนั่นเอง เวลาจะปรับก็ต้องหมุนฝาออกก่อน แล้วก็หมุนปรับ กล้องตัวนี้สามารถ set zero ได้นะคะทุกคน โดยการหมุนนะคะ set zero ก็คือเนี่ยเอาเล็บเกี่ยวนะคะ แล้วก็หมุนนะคะ เอาศูนย์มาไว้ นี่เนาะ ถ้าเกิดว่าหมุนข้างนอกนะคะ หมุนตัวกล้องข้างนอกนะคะ มันเป็นการหมุนปรับกล้องนะคะ เดี๋ยวน้ำอิงเอาศูนย์มาไว้ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือปรับหมุน set zero นะคะ เอาศูนย์มาไว้ตรงจุดขาวๆตรงนี้ นะคะ อันนี้คือการปรับ set zero นะคะ แล้วก็ปิดฝา ตัวนี้นะคะคือกำลังขยายของเขานะคะกำลังขยาย 1-8 เท่านะคะ นี่นะเลข 8ประมาณนี้ ถัดจากกำลังขยายก็จะเป็นปรับสายตานะคะ ใครสายตาสั้นสายตายาวมาหมุนตรงนี้นะ ที่มันมีเครื่องหมายบวก0แล้วก็ลบนี่นะ อันนี้คือตัวปรับสายตาเด้อ และนี่ก็คือเส้นเล็งของเขานะคะ สังเกตว่านะคะ ทุกคนจะเห็นครึ่งวงกลมสีดำนะคะ อันนั้นคือเอาไว้ยิงเร็ว เน้นยิงหยาบยิงไวนะคะ เราก็จะใช้ครึ่งวงกลมนั้นล็อกเป้าแล้วก็ยิงเนาะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราจะเน้นยิงละเอียดยิงไกลนะคะ เราก็จะใช้จุดดอทเล็กๆ สีดำกลมๆนะคะ ในการจี้เป้าหมายแล้วก็เล็งแล้วก็ยิงนะ 2 in 1 เลยนะคะทุกคน น้ำอิงชอบมากเส้นเล็งแบบนี้เนาะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวน้ำอิงจะทำการ ยิงหยาบเล็งหยาบนะคะ โดยใช้ครึ่งวงกลมข้างนอกสีดำนะคะ ในการเล็งนะคะ มา โอเค นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สังเกตว่าน้ำอิงอ่ะยิงหยาบคือไม่ได้เน้นปราณีตอะไรเท่าไหร่นะคะ ด้วยความที่มันมีครึ่งวงกลมมันเลยทำให้มองเส้นเล็งได้ง่ายขึ้นนะคะ ในการเล็งแต่ละครั้งนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ระยะ 50 เมตร 100 เมตร และ 150 เมตรนะคะ น้ำอิงจะยิงที่ระยะ 50 เมตรก่อนนะคะ กับกล้องยิงเร็วตัว Constantin 1-8 หน้าเลน 24 เนาะ ระยะ 50 เมตรเนี่ยน้ำอิงก็จะจี้กลางเลยนะคะ ระยะนี้นะคะน้ำอิงจะ ใช้กำลังขยายที่ประมาณ 4ประมาณ 5 เท่าละกัน นะคะที่น้ำอิงรู้สึกว่ามันสบายตานะคะ มันยิงได้นะคะ อ่ะเรามายิงให้ดูก่อนจี้กลางนะคะ ดูในสโคปโฟนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ จี้กลางเลย โอเค โอเค อันนี้คือระยะ 50 เมตรนะคะ ต่อไปเราจะขยับไปยิงที่ระยะ 100 เมตรนะคะ ระยะ 100 เมตรน้ำอิงจะยิงโดยการยิงเผื่อเอานะคะ น้ำอิงก็จะ หมุนนะคะกำลังขยายไปที่ 8 เท่าก่อนนะคะ อันดับแรก เพิ่มกำลังขยายไปสุดเลย 8 เท่า เพราะอะไรน้ำอิงถึงต้องเพิ่มไปที่ 8 เท่า เพราะว่าค่ามันจะสัมพันธ์กันนะคะ ระหว่างปุ่มกล้องนะคะ และเส้นเล็งในกล้องมันจะมีความสัมพันธ์กัน เพราะฉะนั้นจึงเพิ่มกำลังขยายอยู่ที่ 8 เท่านั่นเอง หรือถ้าใครไม่ชอบการเล็งเผื่อนะคะ จะทำการปรับไปเลยก็ได้ คุณก็แค่ ปรับไปเลยหมุนปรับไปเลย ไปที่เลข2เอาเลข2มาวางตรงกลาง ตรงจุดขาวๆแล้วก็จี้กลางได้เลย อันนี้คือในกรณีที่ปรับนะคะ แต่ว่าน้ำอิงจะยิงให้ดูแบบแรกคือแบบไม่ปรับ ก็คือแบบยิงเผื่อก่อนนะคะ ก็คือที่ศูนย์เหมือนเดิม แต่ว่าเพิ่มกำลังขยายมาที่ 8 เท่านะคะ แล้วใช้เลข2นะคะ ในเส้นเล็งเนี่ยจี้กลางเพจเหล็กแล้วก็ยิง มาดูกัน ใช้เลข2นะคะ โอเค ขอเพจเล็กอีกอันนะคะ เลข2จี้เลย โอเค อ่ะ ต่อไป เราจะไปยิงระยะ 150 เมตรกัน สำหรับระยะ 150 เมตรนั้นนะคะ น้ำอิงก็จะใช้เลข 4 นะคะ ในเส้นเล็ง เล็งเผื่อไว้นะคะกำลังขยายก็คือ 8 เท่าเช่นกันเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมเลย มายิงเพจอันใหญ่ก่อน เลข 4 นะคะ โอ้ เพจหัก <laughs> ทุกคนคะ อ่ะ เดี๋ยวมาเก็บเพจเหล็กอันเล็กๆที่อยู่ข้างๆนะคะ อีกอันหนึ่ง ใช้เลข 4 เล็งเหมือนเดิม โอเค เรียบร้อยนะคะ นี่คือระยะ 150 เมตรนะคะ <laughs> อ่ะ ต่อไปน้ำอิงจะทำการยิงแบบปรับให้ดู มาเริ่มกันที่ระยะ 100 เมตรเนาะ เพราะว่าระยะ 50 เมตร มันไม่ต้องปรับมันจี้กลางเลยนะคะกำลังขยายนะคะ เราจะหมุนไปที่กี่เท่าก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย น้ำอิงเอาสักประมาณ 7 เท่า หรือใครจะเอาที่ 8 เท่าเหมือนเดิมก็ได้นะคะ แล้วก็หมุนนะคะไปที่เลข 2ให้เลข 2 มันตรงกับจุดขาวๆตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำการจี้กลางนะคะ ไม่ต้องใช้เลข 2 ในเส้นเล็งมาทาบแล้วนะคะ อันนี้คือเอา center จุดไข่ปลาตรงกลางของเส้นเล็งเนี่ย จี้ตรงเพจเหล็กกลางๆได้เลย ดูกันนะคะ โอเค อันที่ 2ประมาณนี้นะคะ ต่อไประยะ 150 เมตร 150 เมตร น้ำอิงจะทำการปรับนะคะ ไปที่เลข 4 ก็เอาเลข4นะคะ ให้มันตรงกับจุดเล็กๆขาวๆตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำการยิงนะคะ โดยการเอา center นะคะ จุดกลมๆไข่ปลานะคะ จี้ตรงเพจเหล็กได้เลย ระยะ 150 นะคะ น้ำอิงทำเพจเหล็กเขาร่วงไปแล้วนะคะ อันหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะยิงได้แค่นัดเดียวนะคะ จี้กลางนะคะ โอเค และนี่ก็คือการยิงนะคะ เปลี่ยนระยะในระยะต่างๆนะคะ ตั้งแต่ 50 เมตร 100 เมตร และ 150 เมตรนะคะ โดยการยิงเนี่ยก็แล้วแต่ความสะดวก แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยว่าใครชอบแบบปรับหรือว่าใครชอบแบบเล็งเผื่อนะคะ ก็ลองเอาคลิปน้ำอิงคลิปนี้นะคะ ไป adapt ใช้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองดูนะคะ ให้เหมาะสมกับการใช้งานของตัวเองนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าใครสนใจติดต่อน้ำอิงมาได้นะคะ ที่ LINE หรือว่าเบอร์โทรที่ให้ไว้ในคลิปนะคะสำหรับกล้องยิงเร็วรุ่น Constantin 1-8 เท่าหน้าเลนส์ 24 มิล ยิงง่ายเล็งง่ายนะคะ เล็งได้2 option เลยนะคะ ทั้งเล็งหยาบนะคะ เล็งละเอียดนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าน้ำอิงมีอะไรมารีวิวก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ